ครับ วันนี้ไลน์ Cookie Run ปรับปรุงสปีดไอปรับปรุงเซิร์ฟใหม่หมดเลยนะฮะ ว่าเนี่ยเป็นเวอร์ชันของเกาหลีแล้ว ยากกว่าเดิม เล่นยากกว่าเดิม แต่เก็บตังค์โคตรยากเลย แต่ว่าผมเคยเล่นของเกาหลีมาแล้วนะฮะ ว่ามันเล่นยากจริงๆอะซึ่งตอนนั้นผมเวลน้อยมาก ผมไม่รู้จะทำยังไงอะก็ลองเล่นดูไปก่อน แต่พักหนึ่งผมก็เบื่อไม่รู้ไม่มีแม่เหล็กผมก็เลยทำไม่ได้ ผมก็เลยรอของไทยเลยทีเดียวเลยดีกว่า ดังนั้นเรามาดูว่า Cookie Run เปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง มีตัวอะไรมา มีตัวอะไรใหม่ๆมามั่ง แล้วก็มันมีอะไรมามั่ง งั้นลองดูก่อนนะฮะ รอโหลดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็มาแล้ว <coughs> ตอนนี้ไม่ค่อยสบายนะ ตอนนี้ไม่ค่อยสบายเลย นี่คุกกี้นักพยากรณ์นะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยทำคะแนนดีมากเลย เล่นคู่กับเทียนหอมสีม่วงเนี่ย เล่นเข้าดีมากเลย คะแนนโคตรเยอะเลยอะ ถ้าอัพเต็มนี้ยิ่งไวเลยเนี่ย อืม เลเวลเพิ่มขึ้น อ่า หัวใจเพิ่มขึ้น หัวใจเลเวลสี่สิบ เยลลี่เลเวลสี่สิบ นาฬิกาทรายเลเวลสี่สิบ โบนัสไทม์สี่สิบ อ่า มีอะไรมามั่ง อ่า ผมเพิ่งได้วันนี้ เรามาดูว่ามันมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงไปมั่ง โอ้ ตำนานบทใหม่เริ่มขึ้นแล้ว เปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยนะฮะ พรจากคุกกี้นางฟ้า อัปเกรดคนศักดิ์สิทธิ์ของนางฟ้านะฮะ ได้บวกเก้าและได้รับตั๋วสุ่มสมบัติระดับสูงสุดหนึ่งใบอะ เล่นก่อนนะฮะ น่ารับคริสตัลนะฮะ อย่าลืมเข้าไปกดนะฮะ ได้สามร้อยคริสตัลเลยนะ ถ้าอดหมดนะครับ อืม อีเวนต์เชิญเพื่อนใหม่นะ ถ้าเชิญเพื่อนครบห้าสิบคนได้ร้อยคริสตัล โอ้ เหมือนเดิมนะฮะ ไป อืม มีรายละเอียดอีเวนต์มาใหม่เพียบเลย เพื่อนคนไหนที่ไม่เล่นแล้วก็จะแสดงข้อความให้เราส่งเพชรไปนะฮะ ได้บวกสาม ได้สามคริสตัลเนี่ย ก็ดีนะ ถ้าเพื่อนคนไหน ถ้าเพื่อนสมมติว่าเพื่อนคุณยังมีแอป Cookie Run อยู่ ก็มันจะขึ้นแบบกล่องเนี้ย ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ก็คือหนึ่งกล่องครึ่ง ลองวิ่งไปพร้อมที่ดูไหม อ๋อ ลองของทุกวันนะ เล่นเจ็ดครั้ง อืม โอ้ย นี่เคล็ดลับ การ เก็บรักการเก็บเงินนะฮะ อ่า ลองดู ลองใช้คู่กันดูนะ ไม่รู้ว่ามีคุกกี้อะไรมั่ง ซึ่งผมแอบเล่นนะฮะ อัพเต็มแล้ว ก็ทำประโยชน์อะไรได้มั่ง เมื่อทำนายอะไร สิ่งนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามคำนาย คู่คอมโบก็เทียนหอมสีม่วงนะฮะ อืม ตัวนี้ดี ความสามารถเทียนหอมมีอะไรมั่ง ความสามารถของมันคือ เปลวเทียนจะถูกจุดขึ้นตามเวลาที่กำหนด ทำให้สามารถมองเห็นในที่ใด อีกมิติหนึ่งได้ ในขณะที่ไฟถูกจุดจะสามารถผ่านสิ่งกีดขวางได้ โอ้ อันนี้ดีเลยเนี่ย ผมยังอัพไม่เต็มเลยอะ ตังค์ไม่พอ ซึ่ง ใช้คุกกี้ ชีสเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ชีสเค้กเนี่ย ไม่เหมือนแพทก่อนเลย ปั๊มเงินดี ตอนนี้ปั๊มเงินไม่ค่อยดีเลยอะ ได้ตาทีละห้าพัน หกพัน ซึ่งผมอยู่ระดับหนึ่งไง แปดล้านเองอะ เบาไปอะ ที่ ที่เก้าก็สิบเก้าล้านอะ เล่นยากอะเนี่ย นี่นี่นี่ดูอันนี้ อืม เนี่ย เมืองของเกาหลีเป๊ะ สนุกนะ สนุก ลอง ลอง ลองเล่นกันดูนะเพื่อนๆ นะ ผมจะลองเล่นดูสักครั้งนึงนะ ตัวใหม่นะฮะ อืม ใช้นี่ว่ะ กันรุ่นนี่ว่ะ มา เราเริ่มกันเลย ซึ่งตอนนี้ผม ยังอัพบวชใจไม่เต็มนะฮะ อย่ารีบอัพไม่เต็มเลย เงินยังไม่พอเลย ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะ นี่ คือผมไม่ได้เล่นนานมากเลยเนี่ย ฝีมือตกไปเยอะเลยอะ เคยเล่นของเกาหลีนะได้ประมาณสามสิบล้านอัพตลอดเลย ตอนนี้ไม่ไหวแล้วอะฝีมือตกไปมาก โอ้มีระเบิดมาด้วย เฮ้ย เฮ้ยเกือบหล่น เฮ้ย เย้มีโบนัสไทม์ โอ้ไม้ทองตีทองโอ้ ลิลลี่บินได้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ของเกาหลีอะไปไกลมาก มีด้านแต่ละด้านก็โอ้โหแจ่มๆทั้งนั้นเลยอะ เพื่อนๆลองไปหาโหลดดูนะฮะ อืม อุ้ยเกือบชน เอาลืมอะ โอ้โห พลุระเบิดเนี่ย ปั๊มตังดีมากเลยนะบอกไว้ก่อน เดี๋ยวเพื่อนลองหาวิธีปั๊มตังให้ได้หลักหมื่นนะครับ อ่าชนเลย โอ้โหยากทั้งนั้นเลยได้ ส่วนใครคนส่วนใครเคยเล่นของเกาหลีมาแล้วอะเกมนี้ยากเลยน่าดูเลยนะ เพื่อนๆยังพอมีฝีมือนะ อุ้ยหล่นเลย อืม คะแนนก็ถือว่าดีมากเลยนะ โอ้แปดล้านเก้าถือว่าโอเคนะตัวเนี้ย แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ